สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Visutanant นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับว่าจะมารีวิวเทียนหอมแบรนด์ที่ใช้คำว่าน้องใหม่ก็ได้นะครับกับแบรนด์ที่ชื่อว่า Artemis โดยแบรนด์นี้นะครับเริ่มต้นจากการที่คุณปุ๊กเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาเรียนจบทางด้านกฎหมายมา แล้วก็ทำงานเป็นทนายความครับเขาจึงมักเจอกับสภาวะความเครียดค่อนข้างเยอะเขาเลยมาค้นพบครับว่าการที่ได้กลิ่นหอมนะครับและนั่งมองเปลวไฟจากเทียนเนี่ยมันช่วยให้เขาได้ผ่อนคลายและมีความสุขโดยไม่รู้ตัว บวกกับส่วนตัวคุณปุ๊กเองนะครับเขาเป็นคนชอบเครื่องหอมมากๆเขาชอบให้บ้านเนี่ยมีกลิ่นหอมตลอดเวลาเป็นทุนเดิมเขาจึงมองว่ากลิ่นนี่แหละครับที่จะมาเป็นตัวช่วยเขาคลายเครียดได้ เวลาที่เขากลับมาจากการทำงานเหนื่อยๆนะครับคุณปุ๊กเนี่ยเขาก็จะกลับมาจุดเทียนหอมเปิดเพลงดีๆฟัง เพราะเราทุกคนในวันนี้นะครับหาความสุขกันค่อนข้างยากจากสถานการณ์ปัจจุบัน คุณปุ๊กเขาก็เลยมีความตั้งใจที่จะส่งต่อความสุขให้กับทุกๆคนผ่านกลิ่น ชื่อแบรนด์ Artemis นะครับมาจากชื่อของเทพกรีกโบราณนะครับซึ่งเป็นเทพีแห่งดวงจันทร์โดยจะเป็นการสื่อถึงสิ่งที่ส่องแสงสว่างในความมืดอย่างเทียนนะครับนอกจากนี้นะครับเขายังมีการนำเอาสัญลักษณ์ของเทพี Artemis นะครับอย่างเช่น ดวงจันทร์กวางป่าและสนไซเพรสนะครับมาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบด้วย โดยที่มาของแต่ละกลิ่นนะครับได้มาจากแรงบันดาลใจจากการเดินทางและ moment ต่างๆของคุณปุ๊กเองนะครับเน้นกลิ่นที่ไม่ได้แฟนซีจนเกินไปนะครับแต่ยังคงคอนเซปต์ที่ดมแล้วเนี่ยจะให้ความรู้สึกผ่อนคลาย แล้วนอกจากนี้นะครับเขายังให้ความสำคัญกับวัตถุดิบที่ไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพอีกด้วย ตอนนี้นะครับทางแบรนด์เขามีด้วยกันทั้งหมด 6 กลิ่นนะครับได้แก่ Somewhere in Netherlands A Scent to Remember A Time Traveler British Afternoon Tea Morning Vibes แล้วก็ The End of Fucking World ด้วยความที่แบรนด์นี้นะครับเขามีคอนเซปต์ที่ค่อนข้างสนุกกับช่วงเวลาเนาะเดี๋ยวบอสดมกลิ่นแล้วนะครับว่าจะมโนภาพเป็นบรรยากาศ moment ที่ล้อไปกับแต่ละกลิ่นแล้วกันนะครับเรามาเริ่มที่กลิ่นแรกเลยดีกว่านะครับทุกคนชื่อกลิ่นว่า Somewhere in Netherlands คำอธิบายของกลิ่นนี้นะครับเขาบอกเอาไว้ว่ากลิ่นแนว floral ที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ท่ามกลางทุ่งดอกทิวลิปและดอกไม้นานาพันธุ์ในช่วงฤดูดอกไม้บานในเนเธอร์แลนด์กลิ่นนี้จะมีโน้ตของทิวลิป rose แล้วก็ลาเวนเดอร์นะครับดมแล้วได้กลิ่นของทิวลิปลาเวนเดอร์นำชัดเจนนะครับไม่มีอะไรโดดแซงขึ้นมา ส่วนกุหลาบเนี่ยช่วยเพิ่มมิติให้กลิ่นมีความโปร่งๆมากขึ้นนะครับแต่โดยรวมเนี่ยบอสไม่แน่ใจว่าเขามีการใส่โน้ตของ powdery ลงไปไหมนะครับเพราะว่าภาพรวมของกลิ่นเนี่ยมีความเป็นแป้งเด็กที่ออก floral สดชื่น กลิ่นนี้บอสนึกเป็นภาพของยอดเขาที่มีดอกไม้ธรรมชาติขึ้นแซมอยู่ทั่วบริเวณนะครับเป็นบรรยากาศสดชื่น เย็นสบายๆทุ่งหญ้าเขียวๆที่มีดอกไม้หลากสีสันสลับกับทิวเขาและท้องฟ้า เป็นบรรยากาศชนบทยุโรปที่ไปกี่ครั้งก็ชอบ กลิ่นนี้สำหรับบอสจะเป็นแนว floral powdery นะครับสำหรับกลิ่นที่ชื่อว่า Somewhere in Netherlands กลิ่นต่อมานะครับทุกคนชื่อกลิ่นว่า A Scent to Remember คำอธิบายของกลิ่นนี้นะครับเขาบอกเอาไว้ว่ากลิ่นแนว fruity ที่ไม่หวานเลี่ยน เติมความสดชื่นด้วยอะโวคาโดทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย กลิ่นที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากชื่อภาพยนตร์เรื่อง A Walk to Remember หนังรักอมตะซึ่งเป็น all time favorite ของใครหลายต่อหลายคน กลิ่นนี้จะมีโน้ตของ fresh fruit แล้วก็อะโวคาโดนะครับดมแล้ว fruity เลยครับเป็นโทนผลไม้ที่ค่อนไปในทางเบอร์รี่หวานๆมีความฉ่ำนิดๆอะโวคาโดที่ใส่เข้าไปเนี่ยไม่ได้โดดชัดออกมาขนาดนั้นนะครับกลิ่นรวมๆเนี่ยจะเป็นผลไม้สดชื่นสดชื่นนะครับทำให้ปลายกลิ่นเนี่ยมี tint ของความเป็น balsamic หมักๆบางๆเหมือนกันบอดนึกภาพเป็นสวนผลไม้เมืองหนาวครับเป็นบรรยากาศของความสดชื่นที่มีกลิ่นของผลไม้ชัดเจน อาจจะเป็นความทรงจำที่คุณได้ไปเที่ยวสวนผลไม้ เข้าไปเก็บมาแบบสดๆนะครับแล้วนำมาทำเมนูอย่างสมูทตี้หรือ fruit salad เปรี้ยวอมหวานแล้วก็หอมอร่อย กลิ่นในสำหรับว่าจะเป็นแนว fruity balsamic นะครับสำหรับกลิ่นที่ชื่อว่า A Scent to Remember กลิ่นต่อมานะครับทุกคนชื่อกลิ่นว่า A Time Traveler คำอธิบายของกลิ่นนี้นะครับเขาบอกเอาไว้ว่ากลิ่นโทนอบอุ่น เจือสดชื่น มีกลิ่นอายของ woody ผสมผสานความ fresh ของกลิ่นมหาสมุทรเข้าด้วยกัน ให้คุณได้หวนนึกถึงการเดินทางข้ามเวลาที่เก็บเอาความทรงจำจากทุกๆ แห่ง จนกลายเป็นกลิ่นที่ทำให้คุณได้flashback ไปยังสถานที่และเรื่องราวต่างๆ กลิ่นนี้จะมีโน้ตของ cedarwood eucalyptus แล้วก็ ocean นะครับดมแล้วแรกเลยได้กลิ่นของยูคาลิปตัสชัดเจนนะครับเป็นกลิ่นหอมเย็นลึกๆ แล้วได้ความเข้มของ cedarwood นะครับซึ่งเป็นโทนไม้สดชื่นโล่งๆ ตัว ocean ที่ใส่เข้าไปเนี่ยบอสไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นทะเลชัดเจนขนาดนั้นนะครับแต่มันทำให้ภาพรวมของกลิ่นเนี่ยมีความ breeze ปลายๆนะครับเป็นกลิ่นที่ผ่อนคลายดี กลิ่นนี้บอสนึกเป็นภาพบรรยากาศของริมทะเลยามเย็น คุณกำลังยืนมองท้องฟ้ายามเย็นที่ดูสลัวสลัวๆสีท้องฟ้าดูเย็นๆอึมครึม แต่มันเต็มไปด้วยความสดชื่นของลมที่มากระทบใบหน้า และเสียงคลื่นที่ถาโถมซัดเข้าฝั่งแบบไม่ขาดสาย รู้ตัวอีกทีเนี่ยก็มืดซะแล้วเพราะคุณเหมือนตกเข้าไปอยู่ในภวังค์ของความสงบ กลิ่นนี้สำหรับบอสจะเป็นแนว woody aquatic นะครับสำหรับกลิ่นที่ชื่อว่า A Time Traveler กลิ่นต่อมานะครับทุกคนชื่อกลิ่นว่า British Afternoon Tea คำอธิบายของกลิ่นนี้นะครับเขาบอกเอาไว้ว่ากลิ่นชาผสมโทน fruity floral จนได้มาซึ่งกลิ่นหอมอ่อนๆของชาดอกไม้ เหมาะแก่การจุดในช่วง Tea Time เป็นกลิ่นที่ใช้ส่วนผสมของ Essential Oil และ Fragrance Oil blend เข้าด้วยกันจนได้กลิ่นที่หอมลงตัว กลิ่นนี้จะมีโน้ตของ Tea Fruity แล้วก็ Floral นะครับดมแล้วเป็นกลิ่นชาโปร่งๆที่หวานกำลังดีนะครับแล้วได้กลิ่นหอมของดอกไม้ที่ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งแล้วถึงเติม fruity ลงไปนะครับเป็นกลิ่นชาในโทนที่บอสยังไม่เคยเจอมาเลยนะครับถือว่าทำได้ดีมากๆ เป็นความเปรี้ยวหวานแต่รสชาติไม่ intense นะครับจะเป็นชาที่กลมกล่อมกลิ่นนี้บอสนึกเป็นภาพของบรรยากาศปิกนิกครับพร้อมชุดชาสไตล์อังกฤษกลางสวน เป็นบรรยากาศธรรมชาติใกล้ๆบ้าน สนามหญ้าที่มีดอกไม้ขึ้นแซม เป็นวันที่แดดกำลังดีให้คุณได้ดื่มด่ำกับชาดอกไม้รสโปรดที่ดื่มทีไรก็มีแต่ความสุขสดชื่น เป็นเวลาของการพักผ่อนที่คุณโหยหา กลิ่นนี้สำหรับบอสจะเป็นแนว Oriental Fruity นะครับสำหรับกลิ่นที่ชื่อว่า British Afternoon Tea กลิ่นต่อมานะครับทุกคนชื่อกลิ่นว่า Morning Vibes คำอธิบายของกลิ่นนี้นะครับเขาบอกเอาไว้ว่ากลิ่นหอมของกาแฟที่สื่อถึง routine ชีวิตคนทำงาน เพื่อให้ได้มาซึ่งสัมผัสที่ไม่ฉุนหรือแน่นจากกาแฟมากจนเกินไป แต่จะเป็นกาแฟที่มีความ creamy เสมือนกับคุณได้ดื่มเมนูมอคค่ามิ้นท์เป็นกลิ่นที่จะเข้ามา start your day เพิ่มความกระปรี้กระเปร่า ให้คุณสร้างบรรยากาศร้านคาเฟ่ภายในบ้านช่วง work from home ได้ดี กลิ่นนี้จะมีโน้ตของ black coffee แล้วก็ peppermint นะครับ ดมแล้วเป็นกลิ่นกาแฟขมๆนำเลยครับ แต่ไม่ถึงกับคั่วไหม้แล้วตามด้วยมิ้นท์ที่เย็นอ่อนๆ ฐานของกลิ่นเนี่ยมีความ creamy แบบที่เขาบอกเลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้เลี่ยน เป็นกาแฟที่อร่อยกลมกล่อมครับแล้วหยอดความสดชื่นนิดๆของมิ้นท์ลงไป กลิ่นนี้บนนึกเป็นภาพของช่วงเช้าวันหยุดครับที่ความรู้สึกของคุณเนี่ยมันช่างโปร่งโล่งเพราะวันนี้ว่างทั้งวันครับไม่มีงานอะไรติดพันในมือเนี่ยถือถ้วยกาแฟที่เพิ่งไปชงมาสดๆเป็นกลิ่นหอมที่คุณคุ้นเคยในยามเช้า แต่อารมณ์มันช่างแตกต่างกันคนละขั้วเพราะจะมีอะไรดีไปกว่าการที่ได้ตื่นมา แล้วมาใช้เวลากับสวนสมุนไพรเล็กๆ ที่ปลูกไว้ข้างบ้านคงไม่มีอีกแล้ว กลิ่นนี้สำหรับบอสจะเป็นแนว Gourmand Aromatic นะครับสำหรับกลิ่นที่ชื่อว่า Morning Vibes และกลิ่นสุดท้ายนะครับชื่อกลิ่นว่า The End of Fucking World คำอธิบายของกลิ่นนี้นะครับเขาบอกเอาไว้ว่า กลิ่นเย็นโล่งจมูกช่วยให้ผ่อนคลายจากวันแย่ๆ เหมือนเราต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่เลวร้ายในแต่ละวัน เมื่อได้กลิ่นนี้กลับช่วยให้หายเหนื่อยและรู้สึกเหมือนได้นอนทิ้งตัวบนเตียงนุ่มๆ ช่วยให้คลายเครียดหลับสบายไปพร้อมๆกัน กลิ่นนี้จะมีโน้ตของเพปเปอร์มินต์ยูคาลิปตัสแล้วก็โรสแมรี่นะครับดมแล้วได้กลิ่นของยูคาลิปตัสนำนะครับแล้วตามด้วยความเย็นอ่อนๆจากเปปเปอร์มินต์กับโรสแมรี่ที่ให้ความรู้สึกเป็นสมุนไพรโล่งจมูกอะครับดมแล้วปลอดโปร่งแบบบอกไม่ถูกเหมือนกันใครชอบแนวแบบโรสแมรี่เพปเปอร์มินต์ยูคาลิปตัสต้องลอง กลิ่นนี้บอสนึกเป็นภาพของทุ่งโล่งครับภาพที่เห็นเนี่ยมีแต่ภูเขาเขียวขจีกับท้องฟ้าที่เมฆเนี่ยค่อยๆ เคลื่อนตัวผ่าน บรรยากาศเหมือนคุณอยู่บนสรวงสวรรค์สักที่ที่สัมผัสได้ถึงลมพัดผ่านมาบางๆ อากาศเย็นสบาย พร้อมความสดชื่นของพืชพันธุ์จากธรรมชาติ เป็นความรู้สึกแบบว่าโลกภายนอกเนี่ยจะเป็นยังไงฉันก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าฉันกำลังมีความสุข กลิ่นนี้สำหรับบอสจะเป็นแนว aromatic herbal นะครับสำหรับกลิ่นที่ชื่อว่า The End of Fucking World และทั้งหมดนี้ก็คือเทียนหอมทั้ง 6 กลิ่นของแบรนด์ Artemis นะครับ First Burn นะครับจุดแล้วการละลายตามมาตรฐานไขถั่วเหลืองเลยครับเขาให้มา2 weeks ไม่เกิน 1 หรือประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆเนี่ยหน้าเทียนก็ละลายเสมอกันแล้วครับทุกคน ส่วนกลิ่นกระจายตัวพอดีพอดีเลยครับไม่บางหรือเข้มจนเกินไปทั่วบริเวณสำหรับ 3 กลิ่นที่บอสชอบที่สุดของแบรนด์ Artemis นะครับอันดับที่ 3 คือกลิ่นที่ชื่อว่า Morning Vibes เป็นกลิ่นกาแฟที่เข้าท่าดีอะทุกคนเป็นกาแฟหอมๆแล้วมีปลายเย็นอ่อนๆจากมิ้นท์เออหอมดี อันดับที่ 2 นะครับคือกลิ่น Somewhere in Netherlands อันนี้รวมๆแล้วกลิ่นเขาเหมือนแบบแป้งเด็กดีอะละมุนละมุนหอมดีนะครับอยากให้ลอง และอันดับที่1นะครับคือกลิ่นที่ชื่อว่า British Afternoon Tea คือกลิ่นชาเนี่ยปกติบอสจะเฉยๆนะเพราะส่วนใหญ่มันจะบางๆ แต่อันนี้เป็นความหอมบางๆ ที่มีมิติซับซ้อนระหว่าง Fruity Floral อ่ะเป็นชาที่แบบเออหอมดีให้อันดับหนึ่งเลย ทีนี้นิดนึงครับทางแบรนด์เขามีกิมมิคที่น่ารักมากๆนะครับทุกคนอยู่ทั้งก้นแก้วเลยครับนี่นะครับคุณสามารถสแกน Spotify Code นะครับเพื่อเปิดเพลงสร้างบรรยากาศได้อีกด้วยนี่อยู่ตรงนี้เลย หากฟังมาถึงตอนนี้แล้วแล้วรู้สึกว่าอยากจะกด CF ทันทีนะครับทางแบรนด์เขามีจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด 3 ขนาดนะครับขนาดแรกนะครับคือ Companion นะครับ220 กรัม ราคา 650 บาทนะครับเป็นแก้วพร้อมฝาไม้ Camping นะครับ200 กรัม ราคา 650 บาทเช่นกันนะครับแต่จะเป็นตลับอลูมิเนียมแบบนี้อันนี้ก็เท่ดีนะครับแล้วอีกหนึ่งขนาดนะครับเป็นขนาดที่ชื่อว่า On the go นะครับ100 กรัม ราคา 350 บาทนะครับก็จะเป็นตลับอลูมิเนียมเช่นกัน ค่าส่งนะครับชิ้นแรก 50 บาท และชิ้นต่อๆไปเนี่ยก็ชิ้นละ 10 บาทครับถ้าสนใจนะครับสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อได้ทาง Instagram นะครับ @artemis.soycandle artemis นะครับ .soycandle หรือ Line Official Account นะครับ @artemiscandle ได้เลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบให้บอสรีวิวอะไรแบบนี้อีกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจ Facebook กด subscribe กดกระดิ่งใน YouTube Channel แล้วก็ฝาก follow Instagram Twitter TikTok Clubhouse ของบอสนะครับ ทุกๆช่องทางชื่อเหมือนกันเลย Visutanant Visutanant นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปก่อนนะ bye.